วันนี้เกษตรตามฝันนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ หัวกะโหลกนะครับ หรือว่าฟุตวาวล์นะครับผมที่จะใช้สำหรับน้ำบาดาลที่มีลักษณะขุ่นนะครับ ผมมีกรวดมีทรายปนอยู่เยอะนะครับ เศษหญ้าต่างๆนะครับ ผม แนะนำให้ใช้เป็นแบบสปริงนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ผมจะมีสปริงอยู่ ด้านในนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้แบบทองเหลืองนะครับ ตัวนี้จะไม่มีสปริงนะครับ ถ้ามีทรายหรือว่าดินไปอัดนะครับ มันจะแน่นเลยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองพิสูจน์ให้ดูนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ผม ครับ เดี๋ยวผมจะลองครับ โยกลงไปในน้ำที่มีทั้งทรายทั้งกรวดผสมอยู่นะครับ ครับ น้ำก็สามารถที่จะซึมออกมาได้นะครับ ทีละนิดนะครับผม สำหรับตัวนี้เป็นแบบสปริงนะครับ ครับน้ำก็สามารถที่จะซึมออกมาได้เช่นกันนะครับ ถ้ามีเศษหญ้าเศษทรายเยอะนะครับ แต่ความแตกต่างจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวที่มีสปริงนะครับ เราสามารถที่จะโยกไปโยกมาแล้วก็ทำให้สิ่งที่ ติดอยู่ตรงหัวกะโหลกหรือฟุตวาวล์นี่หลุดออกได้นะครับ แต่ตัวที่เป็นทองเหลืองนะครับ ตัวนี้จะติดแน่นเลยนะครับ ไม่ไหวติงเลยนะครับ ผมถ้ามีอะไรไปขัดนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เป็นแบบสปริงดีกว่านะครับ ครับผมมันสามารถที่จะโยกแล้วก็ทำให้สิ่งที่ติดอยู่ หลุดออกได้นะครับ นี่ก็คือ ความรู้ดีๆนะครับ ที่เกษตรตามฝันนำมาเสนอนะครับ ผม ครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับผม